หมอพอดแคสต์
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ moremhor Podcast รายการที่จะพาทุกท่านมาฟังชีวิตแบบหมอหมอที่มากกว่าความเป็นหมอ หมอมีแต่เรื่องเครียดจริงไหม มีแต่เรื่องวิชาการหรือเปล่า หรือมีอะไรอยากจะบอกคนอื่นบ้าง มาฟังด้านไม่จริงจังของอาชีพอาชีพหนึ่งกันครับ
ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ moremhor Podcast แล้วนะครับวันนี้พบกับหมอโด่งนะครับแล้วก็มี guest คนเดิมคนดีคนเดิมนะครับกับนี่เป็นช่วงนะเพื่อนเพื่อนคนไหนไม่รู้ถ้าตอนที่ผมสัมภาษณ์คนอื่นเนี่ยมันจะมีช่วงเขาเรียกว่ามันเป็นแบบรายการในช่องอะเนาะคือว่า What's up หมอนะครับหมายว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมอหมอคนนี้ทำอะไรบ้างหมอคนนู้นทำอะไรบ้างก็ มาเจอกับคนสุดฮอตฮิตนะครับที่ผมเลือกเธอคนนี้ขึ้นมาพูดอีกทีเพราะว่าเธอได้ไปทำแบบงานอีเวนต์ช่วยชาตินะครับแล้วก็เนื่องจากโพสต์ที่แล้วเนี่ยมีคนแชร์เยอะมากแล้วก็แบบคนเข้าถึงคนแบบฟังพอดแคสต์ของเราเพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างมากดังนั้นมาฟังหมอแพรวหน่อยครับหมอแพรวนะแนะนำตัวสั้นๆอีกทีนะครับเผื่อใครไม่เคยฟัง
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอแพรวคนเดิมนะคะ จากคลิปที่แล้วที่บอกว่ามาใช้ชีวิตในกรุงเทพนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์การ ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลบุษราคัมหรือว่าโรงพยาบาลสนามของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ครับก็มาดีเนี่ยนั่นแหละเพราะว่าจริงๆแล้วอยากสัมภาษณ์คนจากที่ไปทำงานบุษราคัมมาหลายคนมากแต่ไม่มีใครว่างเลยเดี๋ยวนี้ทีนี้หมอแพรวก็เป็นช่วงที่โควิดเหมือนจะซาลงพอดีแล้วก็ได้ ขึ้นมาทำงานตรงนี้เนาะก็เขาแอสไซน์งานมอบหมายงานมาได้ยังไงครับเล่าให้ฟังนิดนึง
คือจริงๆอ่ะก็ทุกคนจะรู้แล้วโรงพยาบาลบุษราคัมอยากเห็นคนนู้นคนนี้โพสต์เฟซใช่ไหมบอกว่าจริงอ่ะโรงพยาบาลบุษราคัมอ่ะเป็นความร่วมมือของภาคเอกชนก็คือเหมือนมอบพื้นที่ให้กับกระทรวงสาธารณสุขอะไรเงี้ยเพื่อใช้ในพื้นที่อาคาร Challenger Impact Arena เมืองทองเนี่ยให้เป็นโรงพยาบาลสนามขนาดประมาณ 5,000 เตียงก็คือรองรับจริงๆก็คือมีไว้เพื่อรองรับผู้ติดเชื้อที่มีอาการเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้แบบในกลุ่มพวกสีเหลืองเนี้ยก็เลยเป็นที่มาว่าสีเหลืองก็คือสีของบุษราคัมอัญมณีสีเหลืองซึ่งมาได้ไงเนี่ยก็คือปกติเราจะแบ่งเป็นเขตสุขภาพเนาะก็ตัวเองเนี่ยไปทำงานที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเนี่ยถือว่าอยู่ใน เขตสุขภาพ ที่11ปกติก็ ขอมาว่าเป็นทีม MERT ว่าแบบเนี่ยให้มาช่วยในการแบบดูแลคนไข้ อะไรเงี้ยก็คือทีม MERT เนี่ยจะประกอบไปด้วยใครบ้างก็คือเขาขอมาเลยว่าจะต้องมีแพทย์ที่เป็นแพทย์เฉพาะทางทางเนี่ยเป็นเวชศาสตร์ฉุกเฉิน1คนแล้วก็มีพยาบาลวิชาชีพ2คนหรือว่ามีนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์หรือว่าน้อง paramedic เนี่ย1คนมีหรือไม่มีก็ได้หรือจะเป็นพยาบาลหรือน้อง paramedic ก็ได้แล้วก็มีEMT AEMT หรือเป็นเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินการแพทย์เนาะแล้วก็มีพขลก็คือมีทีมประมาณ 5-6 คน
ทีนี้ MERT คืออะไรครับเผื่อว่าคนที่ฟังไม่รู้
อ๋อ
ตัวย่อตัวย่อ
ทีม MERT เนี่ยก็คือ ตัวย่อเหรอคะ อ๋อ MERT เนี่ยก็คือเป็นแบบ
<chuckles>
Medical Emergency Response Team ก็คือภาษาไทยเนี่ยเมื่อกี้คิดชื่อภาษาไทยอยู่ เรียกว่าเต็มยศก็คือทีมปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์
อ่าฮะ
ปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์หมายความว่าก็คือหน้าที่ที่เราปฏิบัติเนี่ยก็คือคล้ายๆเหมือนรองรับภาวะแบบฉุกเฉินต่างๆเกี่ยวกับในสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆของผู้ป่วยที่ไปอยู่ในโรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาลบุษราคัมแห่งนี้ค่ะ
อืม
เช่นก็คือสมมติว่างานของเราเนี่ยจะมีชัดเจนเลยว่า
อืม
เราจะต้องแบบเข้าไปใส่ tube คนไข้นะไป resuscitate หรือว่าคนไข้เท่านั้นหรือว่า CPR คนไข้เท่านั้นอะไรเงี้ยงานอื่นๆจะเป็นหน้าที่ของแบบ treatment caring อะไรเงี้ยจะไม่เกี่ยวกับ MERT
อ๋อ
ก็คือเหมือนเวลาเราจะเข้าไปแบบงานเนี่ยก็จะมี คุณหมอที่เขานั่งเป็นแบบ commander หรือว่าเป็นแบบคุณหมอแบบทีม caring treatment เนี่ยเขาแอดไว้ญาติคุยญาติอะไรเรียบร้อยแล้วเราแค่มีหน้าที่รับคำสั่งแล้วไปปฏิบัติ เช่นเขาคุยไปแล้วว่าคนเนี้ย
อืม
tube นะแต่ไม่ CPR คนเนี้ยแย่นะ BP drop ใดๆก็ให้เราเข้าไป แก้ไขเรื่องตรงนี้แต่ว่าคุยไว้แล้วว่าจะ NR อะไรเงี้ยก็คือ non resuscitation ก็จะไม่ CPR ไม่ tube เขาก็จะเหมือนสื่อสารกันคือที่เนี่ยจะมีใช้ระบบสื่อสารเป็นแบบ telemedicine แล้วก็สื่อสารผ่านวิทยุคุยกัน
อืม อ๋อโอเคอันเนี้ยคือเราเองอ่ะไม่นึกภาพไม่ออกสมมติว่าบุษราคัมเหมือนเป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งเลยป่ะที่มีหมอหลายๆทีมส่วนทีม
อ่า
MERT Medical Emergency Response Team เนี่ยเหมือน ER ที่เข้าไปเหมือน EMS เข้าไปหาคนไข้ถึงที่ประมาณนี้ไหม
ใช่ก็คืออารมณ์แบบสมมุติว่าในฮอที่เราไปดูคอนเสิร์ตใช่ไหมในฮอนั้นอ่ะเขาก็จะแบ่งเป็นฮอหนึ่งฮอสองฮอสามเขาก็จะมีคนไข้เป็นแบบสีเขียวแบบเขียวธรรมดาเขียวเข้มเหลืองเหลืองเข้มแล้วก็แดงจริงๆก็คือในฮอนั้นอ่ะค่ะมีคนไข้แรกรับเลยนะเดิมทีเนี่ยเดิมแบบเดิมแรกรับเลยอ่ะที่เขาเปิดขึ้นมาเนี่ยก็คือเขาจะเปิดฮอสามขึ้นมาก่อนฮอสามเนี่ยมันเป็น1,100เตียงจริงๆเนี่ยก็คือเขาอะ เปิดมาเพื่อรับคนไข้อาการสีเขียวกับสีเหลืองเพื่อที่จะรองรับให้โรงพยาบาลเอกชนหรือรัฐบาลในกรุงเทพเนี่ยเขาได้ดูแลคนไข้เคสสีแดงได้อย่างเต็มที่ใช่ไหมพอเปิดได้1,100เตียงปุ๊บเปิดไม่กี่วันก็เต็มหลังจากนั้นเขาก็เลยเปิดฮอหนึ่งเพิ่มอีก1,100เตียงก็คือพอเพิ่มปุ๊บก็อาจจะมีโซนหนึ่งที่เป็น1,100เตียงเนี่ยก็มีครึ่งหนึ่งเลยเป็นจุดที่ให้ออกซิเจนได้แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ room air หมายถึงว่าคนไข้ที่ไม่ต้องใช้ออกซิเจนเปิดไปได้อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็คือเต็มอีกก็เลยเปิดมาอีก1,500เตียง ก็คือเป็นแบบเขียวทั้งแถบเลยฉะนั้นเนี่ยรวมแล้วอ่ะก็คือเคยมีสูงสุดถึง3,700เตียง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเราก็จะรู้ว่าคนไข้ที่แบบเหลืองเหลืองเข้มๆหมายความว่าเช่นคนไข้ที่ on ออกซิเจนที่เป็นแบบแค่ cannula หรือว่าแบบoxygen mask bag เนี่ยบางคนเนี่ยเขาเหนื่อยเยอะอาจจะต้องแบบใช้ high flow หรือว่าเป็นแบบ nasal high flow หรือว่าเป็นแบบใส่นิ้วอย่างเงี้ยเราจะเอาไปไหนเขาก็เลยสร้างเป็น ICU ขึ้นมาเรียกว่าโกเมน
อะไรนะ
โกเมนก็คือเหมือนเป็นสีแดงแบบแดงเข้มๆชื่อมันอัญมณีมันจะมีโกเบนกับทับทิม
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่า
ใช่ก็คือทับทิมอ่ะสีแดงเหมือนกันแต่ว่าโกเมนอ่ะแดงกว่าทับทิม
อ๋อ
ก็เลยเรียกทับทิมอ่ะว่าเรียกทับทิมว่า semi ICU
อืม
ซึ่งทับทิมเนี่ยเพิ่งเปิดตอนที่หมอมาเนี่ยประมาณได้วันสองวันเองอะค่ะ แต่ว่าตรง ICU อ่ะก็คือโกเมนตอนแรกมี17เตียง
อืม
ก็คือรับคนไข้ทุกคนที่ทำทางทีม MERT เนี่ยไปใส่ tube resuscitate หรือว่าแบบ CPR ขึ้นอะไรเงี้ย หรือว่าแบบหลัง post resuscitation แล้วก็คนไข้แบบก็ต้องทีม MERT เองเนี่ยก็ต้องใช้ผคลแล้วก็ ambulance ของโรงพยาบาลตัวเองเนี่ยก็คือ transfer คนไข้เพราะว่าตัว ICU กับ semi ICU อ่ะอยู่นอกฮอจากไอที่พูดถึงเมื่อกี้ไปอีกอะค่ะ3,700 เตียง
อืม
ก็คือจะต้องออกไปทางทีม loading ด้านหน้าแล้วก็ไปยังตึกที่มันเป็น ICU ICU ก็จะมีคุณหมอ med มีคุณหมอเนี้ยเขาก็ราวอยู่ แล้วก็พอ ICU มันเต็มเมื่อก่อนนะคะช่วงที่ peak มากๆของกรุงเทพเนี่ยเราก็จะมีสมมติว่า refer ไม่ออกแบบ คนไข้เต็มก็จะมีศูนย์พักคอยในห้องในตึก Challenger นั้นนะคะไอ้3,700 เตียงเนี่ยก็จะมีศูนย์พักคอยก็คือสำหรับให้แบบon ออกซิเจนต่อ ventilator ไว้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แสดงว่าก่อนหน้านี้มันก็ค่อนข้างแน่นเหมือนกันหมายถึงว่าคือเหมือนต้องพยายามเพิ่มคนเรื่อยๆแล้วเขียวตอนแรกที่วางไว้ว่าแค่จะเขียวบุษราคัมเหลืองอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่พอก็ต้องสร้างแดงเพิ่มมากขึ้นอยู่ดี
แน่น ใช่
อืม
ใช่แล้วก็ล่าสุดก็คือเพิ่งสร้าง semi ICU หรือทับทิมเนี่ย32เตียงแล้วก็พอช่วงคนไข้ลดลงปุ๊บฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเมื่อก่อน semi ICU ก็คือมีเฉพาะ nasal high flow ใช่ไหมเขาก็คือย้ายพวก mask with bag หรือว่า cannula ไปอยู่ที่ semi ICU หมดแล้วก็คือฉะนั้นเนี่ยไอในตึกที่อยู่ตอนเนี้ยคนไข้ก็คือลดลงช่วงเนี้ยเมื่อก่อนจาก 3,700 ใช่ไหมที่พูดอ่ะปัจจุบันต่อวันก่อนจะมาเนี่ย1,200วันเนี้ยเหลือไม่ถึง 1,000 และประมาณ 700-800
โอ้นี่คือหมายถึงทั้งหมดจาก 3,700
ใช่ ใช่นะวันนี้ใช่3,700วันนี้นะเหลือไม่ถึง 1,000ฉะนั้นเนี่ยปิดไปแล้ว1ฮอ2ฮอตอนนี้เหลือประมาณฮอเดียว
อืม
จริงๆก็คือทุกครั้งเนี่ยเมื่อก่อนเราก็จะมีเวลาคนไข้มีแบบ
อืม
ปกติ ในฮอนั้นนะก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ เขาอยู่กันเยอะใช่ไหมแล้วเราไม่สามารถที่จะแบบ resuscitate บนเตียงคนไข้ได้เพราะเตียงคนไข้เป็นเตียงกระดาษคนไข้ หลายคนน่าจะเคยเห็นแล้วเป็นเตียงกระดาษของแบบ SCG อ่ะที่เขาแบบมาทำให้เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องแต่ทีเนี้ยเราไม่สามารถที่จะไปใส่ tube บนนั้นได้เพราะว่าหนึ่งเตียงก็คือต่ำหรือว่าจะไป CPR ไม่ได้เราก็จะให้พี่เบนเปเนี่ยไปเข็นย้ายคนไข้อ่ะมาไว้ตรงเหมือนเราสร้างห้อง resuscitate หรือห้อง resus ไว้ตรงกลางฮอเลย
อืม
ก็คือเหมือนทุกอย่างที่เราจะทำการ manage คนไข้อะเราจะย้ายคนไข้โดยที่เวรเปย์ มาไว้ในห้องนั้นซึ่งห้องนั้นก็จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างในห้อง resus เหมือนโรงพยาบาลทั่วไปของทุกที่เลยก็คือเราเอาเข้าไปแต่ตัวแล้วก็ใส่ชุด PAPR เข้าไปแล้วก็จริงๆไม่แต่ตัวหรอกก็คือเราอาจจะมี ยา sedate หรือว่ายา SI อะไรเงี้ยมียาก่อนใส่ tube ของเราเองเข้าไปใส่คนไข้อะไรเงี้ยให้คนไข้
อืมเดี๋ยวเล่า sequence นิดนึงเดี๋ยวอันนี้มันคือแบบเข้าไปถึงตอนทรีทเมนต์แล้วถูกไหมคือสมมติว่าตอนเนี้ยทีม
ใช่
MERT ก็คือจะ standby อยู่ที่ห้องห้องหนึ่งเพื่อรับคำสั่งของคนที่
ใช่
เป็นหัวหน้าเราอีกทีหนึ่งถูกไหมมันจะมี Incident Commander หรือว่าคนสั่งการของเราเหนือเราไปอีกหนึ่งคน
อ๋อ
ถูกไหมเป็นหมอหรือเป็นทีมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
คือ จริงๆอ่ะก็คือจริงๆอ่ะ หมออ่ะมีเยอะมากที่เดินในบุษราคัมซึ่งหมอแต่ละคนอ่ะก็จะอยู่ตรงตำแหน่งที่แตกต่างกันองค์ประกอบของบุษราคัมอ่ะก็คือมีตำแหน่ง triage triage คืออะไร triage ก็คือมีทีม loading กับทีมตรงแบบ triage เลย loading ก็คือตรงตำแหน่งที่แบบด้านหน้าเลยก็คือเขาจะเข็นคนไข้มาเลยมาเป็นคันรถเลยแล้วก็มากองอยู่ตรงนั้นหรือบางทีคนไข้ก็คือโทรมาเองทางสายแล้วก็มา walk in เข้ามาเขาก็จะทำการแบบ swab ก็คือปกติคนไข้ที่จะ admit ที่ได้เนี่ยหนึ่ง antigen test kit ถ้าโพสอ่ะเขาไม่เชื่อต้อง PCR โพสเท่านั้น บางคนก็อาจจะมีบางเหตุการณ์ที่แบบ antigen test kit โพสแต่ PCR นี่ก็ต้องถูกส่งกลับไปอะไรเงี้ย ก็คือไม่รับแล้วก็ตรงตำแหน่งนั้นอะเขาก็จับเอ็กซเรย์ไปเลยตรง triage ทุกคน ตรง loading อ่ะเอ็กซเรย์ปุ๊บมันมีรถเอ็กซเรย์ประจำที่อยู่เลยเอ็กซเรย์เสร็จเราก็จะคัดแยกเลยว่าคนเนี้ยเขียวเขียวเข้มเหลืองเหลืองเนี้ยก็ให้แยกตามฮอไปเหมือนที่บอกอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นจุดงานพยาบาลงานพยาบาลแบ่งเป็นสองแบบก็คือทีม
อืม
caring caring คืออะไรก็คือทุกคนอาจจะเห็นแบบจอทีวีใหญ่ๆที่อยู่ในห้องทำงานของคุณพยาบาลกับคุณหมออ่ะ
อืม
ก็คือเขาจะเป็นคอยแบบอยู่ตรงหน้าจอแล้วก็รับออเดอร์ ก็คืออยู่ด้านนอกอ่ะแล้วก็แบบแจ้งคุณหมอว่าคุณพยาบาลเคสนี้เตียงนี้มีปัญหานะนู่นนี่นั่นแล้วก็แต่ว่าก็จะอีกทีมนึงอีกก็คือทีมทรีทเมนต์ทีมทรีทเมนต์เนี่ยจะเป็นคนที่เข้าไปทำหัตถการกับผู้ป่วย จะมีสองทีมคือทีมที่นั่งหน้าจอกับทีมที่ต้องเข้าไปสัมผัสผู้ป่วยซึ่งทีมทรีทเมนต์เราจะไม่ได้เข้าตลอดเวลาเราจะมีเข้าเป็นเวลาเช่น6 โมง 10 โมงบ่าย 2 4 โมงเย็น 4 ทุ่มอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือจะรับออเดอร์มาทีเดียวแล้วก็เข้าไปแล้วก็อีกทีมนึงถ้าเป็นคุณแล้วตรงงานพยาบาล caring ก็จะมีคุณหมอเป็นหัวหน้าทรีทเมนต์ก็จะมีคุณหมอเป็นหัวหน้าแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือ ทีม refer เนี้ยก็คือจะเป็นการ refer คนไข้จาก ICU semi ICU ไปยังโรงพยาบาลแบบเหมือนไปยังโรงพยาบาลอื่นต่างๆในกรุงเทพอะที่เราสามารถ refer ออกได้
อืม
ซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนที่เคยบอกก็คือ โรงพยาบาลเต็มคนไข้ก็ไม่ขยับขยายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีทีม
อืม
CCTV ทีม CCTV เนี่ยก็คือเขาก็คอยเฝ้าจอเหมือนกันคล้ายๆว่าแบบสมมติเราเห็นแล้วว่าเตียงนี้ TG 016อะไรเงี้ยเป็นชื่อเตียงอะนะเป็นเคสที่ต้อง observe อย่างใกล้ชิดเขาก็จะแบบเหมือนมีจอไปนั่งเฝ้าคนไข้เลยตรงหน้าจอตรงนั้น
อืม
คือเขาก็จะนั่งจ้องว่าแบบทีมนี้ดูเคสนี้น่าจะมีปัญหาโน่นนี่นั่นแล้วก็มีทีม MERT ก็คือทีมตัวเองที่มาตอนนี้ก็คือใส่ tube ใส่ CPR resuscitation แล้วก็อีกทีมนึงที่ขาดได้ก็คือพวก palliative care มันก็จะมีทีม
อ๋อ
palliative แล้วก็ปัจจุบันก็คือจะมีหมอจากทั่วประเทศเนี่ยสมมติถ้าไม่ใช่ ทีม MERT อะ MERT ก็จะเป็นหมอ EP ใช่ไหมก็เป็น emergency physician แต่ถ้าเป็นแบบคนอื่นๆอะไรเงี้ยถ้าเป็นหมออื่นก็จะมีหมอ med หมออันเนสหมอสูหมออะไรคือมาทั่วทุกประเทศเลยแล้วก็ทุกคนอาจจะมาถูก assign หน้างานว่าตัวเองอะถูกไปอยู่ loading นะตัวเองถูกไปอยู่ทรีทเมนต์นะไปอยู่ caring นะไปอยู่ refer นะอะไรเงี้ยเออไปอยู่ CCTV นะอะไรเงี้ย
อืมเหมือน
ก็คือเหมือนทุกคนมารู้ว่าหน้างานแต่ว่า MERT อาจจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองอะมาทำอะไรตั้งแต่แรก
อืมเข้าใจ
ใช่
งั้นก็จริงๆแล้วระบบมันก็เหมือนจะหมายถึงว่ามันก็ดูครบถ้วนอยู่นะมาถึงคนไข้เข้ามาทีอาจย้ายว่าโซนไปอยู่ไหนสีเขียวสีเหลืองสีแดงถูกปะ
ใช่
แล้วแต่ละคนก็จะมีการเหมือนได้รับการเขาเรียกว่า
ใช่
monitoring หรือว่าติดตามอาการใกล้ชิดอยู่แล้วจากทีมที่ caring ถูกไหม
ใช่ก็คือทุกเตียงที่เข้ามาเนี่ยก็จะมี
caring
ที่วัดที่ทราบนะก็คือมี pulse oximeter ก็คือที่วัดออกซิเจนปลายนิ้วแล้วก็มีเครื่องวัด
อืม อืม
BP ไว้ที่เตียงให้กับคนไข้ทุกคนทุกๆวันเนี่ยก็คือคนไข้จะต้องเหมือนส่งไลน์ไปหาทีม
อ่า
caring อ่ะทีมที่
อ่า
ส่งไลน์ก็มี
เหมือน hospital เหมือน hospital
จากคล้ายๆเหมือนแบบส่งไลน์มาบอกแล้วทีนี้ทำยังไงล่ะถ้าแบบป้าแก่ๆเล่นไลน์ไม่เป็นมองไม่เห็น วัด sat ไม่เป็นวัด BP ไม่เป็นทำยังไงใช่ไหมหรือว่าเป็นไม่มีมือถืออย่างเงี้ยก็คือเจอบ่อยมากเขาก็จะตั้งแบบผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
หรืออาสาสมัครในนั้นในโซนว่าเออฉันมาส่งไลน์ให้นะมาวัดออกซิเจนให้แล้วก็ รายงานเกี่ยวกับคุณหมอคุณพยาบาลด้านนอกให้อะไรเงี้ยเออ
อืม ทีมที่ดูสมมติว่า caring ก็จะมีแค่หนึ่งทีมไหมหรือว่า
ใช่
caring แบบ1,500 1,100คนเนี่ยดูสามสี่ทีม
เออเขาก็จะแบ่งว่าพยาบาลหนึ่งคนดูคนไข้กี่คนเช่นหนึ่งคนดู200คน300คนสมมตินะเออแล้วว่าคุณหมอไอ้นี้ไม่รู้รายละเอียดว่าแต่ก็คือจะแบ่งว่าแบบพยาบาลหนึ่งคน
อืม
care กี่คนอะไรเงี้ยเออ
อ๋อแต่ก็มีอาจจะมีหลายคนเหมือนกันหรือว่าหมอมีหลายคนเหมือนกันแต่ว่ามี head หนึ่งคน
ใช่ ก็คือเหมือนอารมณ์แบบหมอต้องมาลาวตอนเช้าที่เห็นก็คือสมมติว่ามีคนไข้3,000คนมีหมอช่วยกันลาวทั้งหมด10คน20คนนะก็แบ่งกันอะไรเงี้ยเคยเพื่อนเคยบอกว่าแบบลาว8
อ่า
โมงเช้าเสร็จ4 ทุ่มอะไรก็มีอะไรเงี้ยเออก็แบบก็คือลาวกันทั้งวันเพราะคนไข้มันเยอะมากแต่ช่วงเนี้ยก็คือจะลาวน้อยชาร์จก็จะน้อยคนไข้ก็น้อย
โอ้ อืม อืม
ใช
ก็คือเค่สก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าทีนี้คือมันจะมีช่วงหนึ่งอะแพรวที่มีข่าวจำได้ไหมว่ามันมีคนไข้ที่รู้สึกว่าเหนื่อยมากขึ้นหรือว่าโทรหาหรือว่าเรียกไม่ติดอะสมมติว่ามันมีไหมที่แบบคนไข้ที่อาการแย่ลงเขาจะติดต่อกลับมาได้ยังไงถ้าไม่มีทีมไม่มีทีม CCTV ที่เขาดูอยู่หรือเขาไม่ทันเห็น
อ๋อล่าสุดใช่ไหมวันแรกเลยที่มาก็คือโดนแบบมารับเวรได้2
อืม
ชั่วโมงเขาก็โทรตาม CPR ไม่ก็โทรไปตามไปใส่ทิ้วใช่ไหมใส่ท่อช่วยหายใจ
อืม อืม
ทีนี้ก็คือประเด็นก็คือเหมือนแบบเหมือนเป็นเหมือนผู้ใหญ่บ้านหรือว่าคนข้างเตียงเนี้ยเห็นว่าคนไข้อาการแย่แล้วเขาก็ไม่รู้จะสื่อสารยังไงเขาก็มาเขียนลงบนกระดาษนะที่เห็นแบบประสบการณ์ตรงก็คือ
อืม
มันจะมีจอที่ตรงเวลาเราไปถอดชุดอะที่จะมีคนจ้องตลอดเวลาที่หน่วยไอจีว่าเราถอดชุดถูกหรือผิดอย่างเงี้ยมันจะมีจอเขาก็เลยแบบมายืนเอากระดาษนั้นมาแปะไว้ตรงห้องนั้นเลยว่าแบบ
อืม
เตียง TC 015065อะไรเงี้ยแย่แล้วอะไรเงี้ยเขา activate เราไปทีมนั้นเอ้ยไปเตียงนั้นอะไรเงี้ย
แต่มันไม่อืม
แต่เอาจริงอะคิด แต่ปกติเขาก็จะโทรไลน์หรือว่าปกติมันจะมีทีมทรีทเมนต์อะเข้าเป็นรอบๆอยู่แล้วเหมือนวันเนี้ยไป CPR เขาก็จะทีมทรีทเมนต์เขาก็จะเห็นว่าคนไข้มีอาการชักเกร็งเขาก็รายงานกลับมาพอไปประเมินอีกทีนึงผู้ใหญ่บ้านประเมินแล้วว่าคนไข้ไม่มีชีพจรนะก็ activate ทีม MERT เข้าไป แล้วก็ทีมด้านนอกก็จะมีทีมที่คุยกับญาติว่าจะคิวไหมจะ
อืม
CPR ไหมแล้วก็ระหว่างเนี้ยเราก็เตรียมตัว เตรียมของเข้าไป
แต่มันไม่มีระบบตอบกลับ ที่ดีกว่าการเขียนป้ายไปโชว์หน้า CCTV ถูกไหม
เราว่าน่าจะมีเป็นการแบบเป็น telemedicine อะแบบคุยกันก็คือส่งไลน์บอกอะไรเงี้ยเหนื่อยก็จริงมันที่จริงมันจะมีแบบ เขาเรียกอะไรอะ เป็นแบบผู้ใหญ่บ้านในการรายงานความเคลื่อนไหวข้างในนั้นอยู่แล้วเพราะว่าคือคิดดูว่าถ้าคนไข้3,700คนอะจอหนึ่งอะมีไม่รู้กี่แบบ10เตียงอะเขาคงดูไม่
อืมเข้าใจแต่ว่าก็นึกว่าจะมีแบบกรีงหรือว่าโทรศัพท์ฉุกเฉินหรือว่าอะไรเงี้ยซึ่งไม่มี
ดูไม่ทันอะ อ๋ออันนี้คิดว่าไม่น่ามีนะ
ถูกไหม อืมแต่ว่าพอเสร็จอะสมมติว่าเขารู้แล้วว่ามีคนพยายามขอความช่วยเหลือผ่านผู้ใหญ่บ้านมาชูป้ายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย หรือว่าในระหว่าง4 ชั่วโมงที่เขาไม่ได้เข้าไปอ่ะก็คือเมิร์ดก็จะได้รับข้อความ
แต่เขาคือเหมือนเขาเวลาลาวคนไข้อะเขาก็จะลาวโดยการโทรศัพท์วิดีโอคอลนะคล้ายๆเหมือน hospitel อะ
อ่าเข้าใจ
เออ
ก็จะเป็นแบบ
ใช่
หมายถึงว่าคุณหมอก็จะโทรวิดีโอคอลไปหา เบอร์คนไข้นั้นๆเลยอย่างนี้ป่ะ
อืม ใช่แต่ว่าถ้าแบบบางคนไม่มีไลน์ไม่มีมือถือพูดไทยไม่ได้ก็ต้องลำบากพวกที่เคยพูดอะผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ป่วยคนอื่นๆอะทำการช่วยเหลือมอนิเตอร์ให้อะไรเงี้ยหรือส่วนใหญ่เขาบอกว่ามันจะมีที่เคยไปแอบถามนะพยาบาลก็จะให้คำแนะนำว่าแบบเวลาที่ต้องวัดมาส่งแล้วก็ต้องส่งภาพทางไลน์ตามเวลาอะไรเงี้ย
อืม
ประมาณนั้นเขาบอกว่าก็จะมีการแก้ปัญหาคือจริงทุกๆวันอะมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเกือบทุกวันเพราะว่าเราจะมีการประชุมทุกๆ
อืม
9 โมงเช้ากับ6 โมงเย็นว่าในแต่ละวันแต่ละทีมมันเกิดปัญหาอะไรบ้างยอดผู้ป่วยเท่าไหร่อะไรเงี้ย ว่าแบบต้องการจะปรับอะไรแต่จริงๆรายละเอียดของการรักษาของคุณพยาบาลเนี่ยจะไม่ค่อยแบบทราบได้ชัดจะรู้แค่งานของตัวเองเพราะอยู่คนละโซนกัน
อืมโอเคแล้วช่วงเพิ่งแพลวเพิ่งเริ่มไปวันที่เท่าไหร่นะ
เพิ่งไปวันที่2 ถึง 8 กันยายน
อ๋อก็คือประมาณ1 สัปดาห์ได้เคสก็ช่วงนี้ก็คือน้อยลงเรื่อย
ใช่ ใช่ก็คือตอนมายอดวันแรกอะ1,200 วันนี้ก็เหลือไม่ถึงพัน
ๆอือฮึ
ICU ก็เหลือแบบ10เตียง7เตียงอะไรเงี้ยก็คือ
อืม
refer แทบออกเกือบหมดก็คือเขาคาดการณ์ว่าจริงๆอ่ะเขาก็ตั้งทีม MERT มาจนถึงเดือนพฤศจิกาเลยสัญญาล่าสุดจะหมดประมาณต้นพฤศจิกาแต่เขาคิดว่าช่วงกลางตุลาเนี่ยเขาก็จะทำการแบบไม่รับผู้ป่วยใหม่แล้วก็จะทยอยแบบ
อ๋อ
เอาคนไข้ด้านในเนี่ยออกหมดแล้วก็คืนสัญญาให้กับทางเนี้ยทาง Impact หมายถึงว่าคืนสถานที่ให้เขาใช่
อ๋อ อืมแสดงว่าในอนาคตคือทางใครเป็นหัวหน้านะหมายถึงว่ากระทรวงสาธารณสุขไหมหรือว่า
ใช่ก็คือเป็นเรียกว่าโรงพยาบาลบุษราคัมกระทรวงสาธารณสุขแต่จริงๆอ่ะมันก็คือบุษราคัมเป็นของเหมือนแบบจริงๆเชื่อมกับโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะ
อืม
เออคล้ายๆเหมือนว่าแบบอุปกรณ์ทุกอย่างที่ใช้นะทุกวันนี้เป็นของพระนั่งเกล้าเกือบหมดด้านในอ่ะ
โอ้โดยที่ใครใครให้นะอีก
โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าก็คือเหมือนเขาแบบจริงๆอ่ะชื่อวงเล็บหลังโรงพยาบาลบุษราคัมก็คือโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
อ๋อ อืมโอเค
ใช่
ก็แสดงว่าแบบเนี้ยหมายถึงว่าเขาคาดการณ์ว่าอีก2-3เดือนข้างหน้าเนี่ยเคสมันจะน้อยลงจริงๆโดยที่ไม่มีย้อนกลับมาใหม่ เป็นเหมือนเดิมอีกแล้วเหรอเขาพูดยังไงไหมเขามีการเล่าให้ฟังไหม
ตอนประชุมก็คือเขาคาดการณ์ว่ามันจะแบบน้อยลงเรื่อยๆจนสามารถปิดได้เพราะว่าเหมือนเนี้ยคนไข้ก็จะ discharge อีกประมาณ200-300อ่ะก็คือจะน้อยมากๆแล้วจริงๆตั้งแต่มาเนี่ยตั้งแต่2 3 4 5 6 7เนี่ยก็คือเพิ่งใส่ tube ไปเคสเดียวเอง
อื
แล้วก็เพิ่ง CPR ไปเคสเดียวเองก็คือทำงานแค่2ครั้งได้เข้าไปในสัมผัสคนไข้อ่ะทั้งที่ทีมก่อนหน้าที่มาก่อนช่วงเนี้ยก็คือเขา
ม
resuscitate ใส่ tube CPR ไปทั้งหมด33ครั้ง
โหดมากอ่ะถือว่าดวงดีอ่ะดวงคุณนาย
เออโหดมากซึ่งตัวเองอ่ะตัวเองก็คือ นอนแล้วนอนอีกนอนแล้วนอนอีกก็คืองงมากแต่ว่าวันนี้ก็คือมีน้องในทีมบอกว่าอยากจะแบบสัมผัสการเข้าไปคนข้างในปกติเวลาเราเข้าไปในเคสจะมี
<laughs>
commander ไปนั่งอยู่ตรงหน้าจอคอยรายงานอย่างเงี้ยน้องเขายังไม่เคยเข้าน้องบอกว่าสักครั้งเถอะก่อนกลับ โดน CPR เลยจ้า
<laughs> อ๋อโอเคซึ่งอ่ะก็คือคน detect ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านอะไรแถวนั้นก็ว่าไป
ใช่ก็คือด้านในอ่ะมันจะเป็นเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยจริงๆอ่ะเราอ่ะทำงานอยู่ด้านนอกคล้ายๆกับว่ามีแค่ฉาบประตูอ่ะตรงหออ่ะกั้นระหว่างเขากับเราเองอ่ะด้านในนั้นก็จะมีคนไข้โควิดทั้งหมดแต่ว่ามันก็จะมีระบบแบบป้องกันการแพร่เชื้อไปสู่ด้านนอกระบบบำบัดน้ำเสียกำจัดขยะติดเชื้ออะไรเงี้ยเขาก็จะมีตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารพยาบาลเนี่ย มาคุมพื้นที่เข้าออกก็คือจะไม่ให้คนไข้เนี่ยเดินแบบเพ่นพ่านอย่างเงี้ยก็คือรักษาความปลอดภัยตลอด24ชั่วโมง
อื ม
หรือว่าบางทีมีแบบประตูที่คนไข้เปิดแล้วปิดไม่สนิทก็ต้องให้ทีมทรีทเมนต์โทรไปแบบรายงาน
อืม
ผู้ใหญ่บ้านหรือขอความช่วยเหลือคนไข้อะไรเงี้ยด้านในว่าช่วยปิดให้หน่อยเพราะว่าถ้าให้เราแบบแต่งตัวหรือมีปัญหาใดๆที่เล็กๆน้อยๆคือถ้าเขาช่วยคนไข้ช่วยได้ก็ให้เขาช่วยเพราะว่าถ้าเราจะต้องเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ไป contact อ่ะมันจะลดโอกาสการแบบ contact กับโควิด
อืม
ใช
อ๋อ่ โอเคทีนี้ก็คือนึกภาพออกแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้เลยว่ามันมีทีมอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็คือเออพอเข้าใจได้ว่าระบบการเข้าไปมันก็มีหลายทางอันนี้แบบขอลองพูดสรุปเนาะก็คือไม่ว่าจะโทรเข้าไปก่อนหรือว่ามีคนขอเข้ามาหรือคนไข้โทรเข้ามาเองถูกไหมแล้วก็รับคนไข้มา คัดกรองคนไข้แยกว่าไปจุดอยู่สู่จุดไหนแบบสีเขียวสี
ใช่
แดงสีอะไรแล้วที่นั่นเองก็มีออกซิเจนมีเหมือนออกซิเจนแบบ แรงดันสูง high flow nasal cannula อยู่ในนั้นเองซึ่งสามารถดูแลภายในได้ถึงกับขั้นใส่ tube และแบบ
อืม
ถอด tube มีหมอ critical care อะไรช่วยดูใน ICU ไปด้วยเลยซึ่งมันก็ค่อนข้างครบวงจรอยู่ถูกไหมเหมือนโรงพยาบาลหนึ่ง่เลย
ใช
ซึ่งถามว่า
แต่จริงๆอ่ะ จุดประสงค์แรกที่เขาตั้งก็คือเขาจะรับแค่แบบที่บอกอ่ะเล็กน้อยถึงปานกลางแต่อยู่ไปอยู่มาพอ
อืมอืม
refer ไม่ออกปานกลางก็ต้องกลายเป็นแบบรุนแรงอะไรเงี้ย
อืมซึ่งมันไม่สามารถเลือกเคสได้หรอกเนาะว่าแบบสุดท้ายแล้วคนไข้มันจะเป็นยังไงแล้วถ้าโรงพยาบาลช่วงที่เดือนที่แล้วอะที่โรงพยาบาลมันเต็มยังไงมันก็ไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว
เขาก็ต้องแบบ ใช่เขา ใช่เขาก็เลยพัฒนาสร้าง ICU ขึ้นมา ICU ก็เต็มอีกเขาก็เลยพัฒนา semi ICU ขึ้นมาเพื่อเป็นแบบ on high flow อะไรเงี้ยค่ะ จริงๆก็คือระบบ
อืม
เราก็จะรับผ่านสายด่วนอ่ะศูนย์บริการจัดหาเตียงของกรมการแพทย์อ่ะ1669อ่ะที่เรารู้เลขเนี้ย1668 1669 1330หรือว่าเครือข่ายโรงพยาบาลต่างๆเขาก็จะมีแบบติดต่อเข้ามาเช่นโรงพยาบาลของกรมการแพทย์ราชวิถีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะติดต่อมาหรือบางทีก็จะมีคนไข้ที่ถ้า walk in เนี่ยไม่แน่ใจเดี๋ยวเขาบอกว่าคนไข้ที่มานั่งรอตรวจหรือ swab ด้านหน้าเนี่ยก็คือมีทั้งคนเป็นและไม่เป็นอ่ะตรงหน้า loading อ่ะ
อืมซึ่งมันก็น่าเสี่ยงเหมือนกันเนาะแบบดูอันตราย
ใช่ แต่เขาน่าจะปรับไปแล้วนะนี่ไม่แน่ใจนี่เหมือนเคยอ่านแบบคือจริงๆอะ
อืม
loading มันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยของฮออะซึ่งทีมเมอร์จะไม่ค่อยไปเจอเขาอยู่แล้วอะจะเจอแค่ตอนที่เราจะใส่
อืม
tube เสร็จแล้วก็transfer คนไข้ไปแบบตรง semi ICU ICU ด้านนอกอะไรเงี้ย ก็จะเห็นคนมานั่งออด้านนอกเต็มเลย
อืม อืมโอเคแต่ว่าก็ช่วงเนี้ยก็มีคนกลับบ้านอะไรก็เยอะอยู่
อ่า เยอะก็คือพรุ่งนี้ที่ประชุมเมื่อกี้ค่ะเพิ่งประชุมตอน6 โมงเย็นนะคะก็จะพรุ่งนี้มี plan discharge ประมาณ300-400อ่ะ
โอ้ก็คือเหลืออีกแค่ไม่ประมาณ500ได้เองมั้งใช่ไหมครับ
ใช่แต่แล้วก็ทุกๆวันเนี่ยก็จะมี
อืม
จริงๆช่วงเนี้ยคนที่ทำงานเยอะสุดก็คือน่าจะเป็นทีมแบบ refer อ่ะ คือเขาจะต้อง refer คนไข้ออกไปหลายๆโรงพยาบาลโน่นโรงพยาบาลนี่หรือว่าจริงๆทุกๆวันอ่ะก็จะมีคนแบบ refer ไปฟอกไตอยู่แล้วนะ
อ
อะไรเงี้ยื
ม
หรือว่า refer ไปที่อื่นที่เราไม่สามารถทำได้มันจะมีคนไข้เป็นโรคไตแล้วก็
อ๋อ
refer ไปฟอกไต refer ผู้ป่วยวิกฤตไป ICU โรงพยาบาลอื่นๆเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะประสานงานโรงพยาบาลหลักๆที่รับก็มีศิริราชจุฬาโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินโรงพยาบาลสนามนิมิตบุตรอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของหน่วย refer ก็ติดต่ออะไรของเขาไปเรียบร้อย
อืมโอเค
ประสานติดต่อ refer
แล้วตอนนี้เขายังรับคนไข้ใหม่อยู่ถูกไหม
รับก็คือยอดเมื่อวานรับใหม่85คน
อ๋อก็ไม่ได้เยอะมาก อยากรู้อะว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะรับเข้าบุษราคัมซึ่งปกติอะเข้าใจว่าสมมติว่าโทร169หรือคนไข้รู้สึกติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ใช่ทุกคนที่แบบไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์ไปโรงพยาบาลใกล้บ้านหรือว่าทุกคนไปบุษราคัม
ใช่ อ๋อก็คือเขาบอกว่าเหมือนรองรับสำหรับที่แบบโรงพยาบาลมันเต็มอ่ะแล้วคนไข้ไม่มีเตียงนอนหรืออยู่อ่ะเมื่อก่อนแหละที่เขาตั้งมาเพราะว่าเต็มโรงพยาบาลนี้ก็เต็มแล้วก็เดี๋ยวนี้จริงๆอ่ะในส่วนตัวน่ะคิดว่า
อ๋อ อืม
hospital ของแต่ละโรงพยาบาลมันเปิดขึ้นเยอะมาก ทำให้มันก็คือกระจายคนไข้ไปหลายๆที่อ่ะทำให้บุษราคัมก็แบบคนไข้ก็เลยลดลงด้วยอะไรเงี้ย
อืมเข้าใจ ก็เหมือนทุกๆอย่างตอนนี้ก็เริ่มเหมือนเตรียมความพร้อมมากขึ้นก็คือเหมือนเริ่มมีที่ว่างมากขึ้นกระจายที่มากขึ้นแล้วก็บุษราคัมก็มีแนวโน้มที่จะปิดในอนาคตเนาะก็
ใช่ ใช่เพราะว่าเราต้องรัฐบาลต้องเช่าพื้นที่เขาอยู่นะปัจจุบันอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบอาจจะแบบถ้ากระจายคนไข้ออกได้หรือว่าช่วยเหลืออะไรเบื้องต้นได้เนี่ยก็จะแบบ
อืม
คือถ้าเราเคลียร์คนไข้ออกหมดอ่ะเราจะได้คืนพื้นที่ให้เขาจะได้ไม่ต้องสัญญาเช่าเพิ่มอย่างเงี้ย
อืมมันก็เป็นเรื่องค่าใช้จ่าย
อันนี้คือเขาทำสัญญาเพิ่มที่จริงต้องคืนไปตั้งแต่กรกฎาแล้วมั้ง อันนี้ก็คือลากยาวมาจนถึงตุลาที่มีช่วงนึงว่าเขาจะไป
อืม
ซื้อต่อที่สนามบินอันเนี้ยค่ะสุวรรณภูมิอ่ะใช่แล้วก็สุดท้ายก็คือมาต่อสัญญาที่นี่อีก
อ๋อสุวรรณภูมิ อืม อืม โอเคก็ได้รู้คร่าวๆแล้วก็ค่อนข้างละเอียดอยู่เหมือนกันเนาะจากแพรวนี่พูดมาครึ่งชั่วโมงแล้วเหมือนเร็วอยู่เหมือนกัน ก็
อุ้ยจริงเหรอนึกว่าพูดไป10 นาที
<laughs> เออเล่ายาวมากแล้วก็เออสนุกมากก็คือเหมือนแบบได้รู้รายละเอียดเยอะพอสมควรเนาะเห็นตอนนั้นก็คือแพรหมอแพรวนะไปติดตามได้ที่เพจ Facebook แพรวี่เทพคง <laughs> ว่าแบบว่ามันมีเหมือนัขับรถกอล์ฟอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะเพื่อใช้แบบเดินทางอะไรอยู่ในนั้นเนาะ
คร บ อ๋อ ใช่คือหมอแพรวอ่ะเป็นคนว่าว่างก็เลยแบบระหว่างวันไม่รู้ทำอะไรก็เดินเที่ยวในโรงพยาบาลบุษราคัมปั่นจักรยาน
อ่า <laughs>
ขับรถกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีรถประจำทีมแต่จริงก็ไม่ควรนะเพราะว่ามันเคยมีคนขับรถกอล์ฟแล้วเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยแต่ว่าพอดีมันมีของทีมเมิร์ดแล้วก็ขับได้เล่นแถวนั้นก็คือจริงขับช่วงที่
อ่า อ๋อ อ่า
เดี๋ยวดราม่าคือขับช่วงที่ประมาณ4-5 ทุ่มที่ไม่มีคนไข้นะคะไม่มีบุคลากรเดินใดๆมีแต่เรา
อ๋อ <laughs> อ่า โอเค ได้ก็เดี๋ยวอีกกี่วันกลับนะอาทิตย์หนึ่งหรือสองสามวัน
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วแล้วก็เดี๋ยวกักตัวแล้วก็กลับบ้านครับ
อ๋อ โอเคครับขอให้not detect ตรวจแล้วไม่ติดเชื้อแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ยังไงก็
จ้าสาธุ
Welcome back to Bangkok ก็ไม่รู้จะได้เจอกันปะนะก่อนกลับกรุงเทพก็เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันแล้วกันคุยกันหลังไมค์ ขอบคุณหมอแพรวมากนะครับ
ได้จ้า ครับ
ที่มาให้สัมภาษณ์แล้วก็เล่าเรื่องบุษราคัมอาจจะไม่ช่วงพีคเลยไม่ค่อยมีเรื่องราวน่าตื่นเต้นให้เล่าให้ฟังมากเท่าไหร่แต่ยังไงก็โอเคไว้ยังไงตอนหน้าอาจจะรบกวนอีกหลายๆรอบคราวหน้าก็แต่งหน้ามาออกหน้ากล้องบ้าง
ได้ค่ะ
<laughs> ได้ครับมีอะไรจะฝากบอกเพื่อนๆแฟนคลับที่ฟังอยู่บ้างไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะก็คือเล่าอาจจะใช้คำศัพท์แพทย์ไม่เห็นภาพแต่ว่าข้อมูลบางส่วนที่หมอไม่ได้อยู่ตรงตำแหน่งที่เขาชี้จริงๆอาจจะให้ผิดพลาดไปบ้างขออภัยนะคะแต่รู้แค่ทีมเมิร์ดเป็นผลเป็นหลักๆค่ะ
ครับมาขอบคุณหมอแพรวมากนะครับ
ค่ะบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับ
หมอพอดแคสต์